สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวแบบรัวๆกันเลยนะ นี่ตัวนี้ ว่าจะรีวิวตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ได้รีวิวสักที นี่คือ RG RG405m ครับ แพงสุดล่าสุดแรงสุดนะครับ เป็น Android ด้วยจอทัชสกรีนด้วยจอ 4 นิ้วด้วยทดลองเปิดดูเลยนะ พูดถึงข้อเสียกันก่อนเลยแล้วกันนะ ข้อเสียทำไมไฟไม่เข้าวะ จะบอกนะว่าแบตหมด อ๋อติดแล้วโอเค ข้อเสียนะครับ ซื้อมาเล่นเกมครับ ไม่ได้ซื้อมาเซ็ตโอ้โห แม่งใช้งานยากมาก ถ้าซื้อมาแบบไม่มี SD card นะ แล้วต้องมาโหลดเกมเองนะ แต่นี่โชคดีเรามีหลายเครื่องเราก็เลยดึงเอา SD card จากเครื่องนี้ นะครับ RG 5351 MP นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กตัวแรกนะครับ หนักกว่าด้วย ตัวนี้มัน RG 405M อย่างเดียวนะ มันไม่บล็อก MP นะ โอเคเนี่ยครับ กดเข้ามาปุ๊บเป็น Android เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมี อัปเดตอีกแล้ว System อัปเดตอีกแล้วอัปเดตอะไรกันบ่อยจังวะ งั้นกดให้ดูอัปเดตเลยแล้วกันไหนๆนะ 1.18 อีกแล้วนะครับ นี่มัน Connect Wi-Fi เข้าไปพอดี นะครับต้องกดดาวน์โหลดนะครับ ทัชสกรีนได้เลย โอเค อ่ะดาวน์โหลดแล้วเหรอ เช็คอัปเดต เช็คล็อกผิดตรงไหนอะ อัปเดต do not operate device ก็อัปเดตไปแล้วนี่หว่า สงสัยเครื่องดับไปก่อนเหรอ 90% อ๋อ นี่ดาวน์โหลดแล้ว นะครับ <coughs> อันนี้ข้อเสียของมันก็คือพอมันเซ็ตยาก มัน <coughs> พอมันเป็น Android ครับ มันต้องมาใส่โปรแกรมที่เรียกว่า อะไรนะ <coughs> โปรแกรมที่เรียกว่า เหมือนกับ shortcut นะครับ เป็นตัว เมนูสำหรับ launch เกมนะครับ ข้อดีก็คือเราจะได้ emulator ตัวใหม่ๆนะครับ บังเอิญเมื่อวานไปเล่นตัว RG 350 ตัวเก่า 300 นี่ตัวนี้ ตัวที่หน้าคล้ายๆไอ้ Nintendo สมัยเก่านะครับ โอเค แล้วไปไหนอะ reboot แล้วไปไหนอะนะครับ ก็จะเห็นเพราะอันเนี้ยมันต้องโหลด emulator ก่อน เลือก emulator แล้วจึงไปเลือกเกม รุ่นใหม่ๆเนี่ย พอกดเกมปุ๊บ อยู่ในโฟลเดอร์ตัวไหนปุ๊บ มัน launch emulator ตัวนั้นเลย อันนี้จะกลับมาในลักษณะเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยเข้ายาก แต่คราวนี้พอไปใช้ เกม card ที่มีเกมอยู่ในโฟลเดอร์ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็เลยโอเค เอ๊ะทำไมมันดับไปเหรอ 99 ไง เนี่ย ทำไมมันไม่อัปเดตให้เสร็จอ่ะมีหน้า อ๋อมีหน้า มันเลยเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยว อัปเดตเสร็จจะทดลองเปิดให้ดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ย Wi-Fi ติดอยู่เห็นไหม Wi-Fi ติดอยู่ตรงนี้ 99% เนี่ย อัปเกรด do not operate the device ครับคราวที่แล้วผมรอค้าง 99% แบบนี้แหละ แล้วก็ รอไม่ไหวทดลองกดเข้าเกมไป นี่เดี๋ยวลองทดลองรอสัก1 นาทีนะครับ ปุ่มเปิ่มนะครับก็มีลักษณะแอนะล็อกที่ อยู่เฉียงกันนะครับ เนี่ย ดับไปแล้ว <coughs> นะครับ มีปุ่ม Home มีปุ่ม Select Start นะครับ เปรียบเทียบกับ ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมจะเห็น Anbernic มีโลโก้อยู่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีคำว่าโลโก้ <laughs> Anbernic ละคนเริ่มรู้จัก Anbernic นะครับ เลือกสีนี้มาแพงมากนะครับ ตัวนี้ 6,000 กว่า นะครับ แต่เล่น PS2 ได้นะครับ นี่คือตัวหลักๆเลยว่าทำไมถึง <coughs> ซื้อตัวนี้นะครับ เหมือนกับเจ้า ตัวนี้ของ Retroid นะครับ ก็เล่น Anbernic ได้เอ้ยโทษทีเล่น PS2 ได้นะครับ แต่ว่า เป็นลักษณะจอยาวนะครับ เหมาะสำหรับ PSP เครื่องนู้น ไอ้เครื่องนี้ก็เล่น PSP ได้นะ เนี่ยดูเดี๋ยวมัน 99% แล้วมันค้างอยู่เนี่ย ไม่เห็นมันไปต่อเลยอ่ะ เนี่ย1 นาทีแล้วเนี่ย โอเค เราไม่รอแล้วนะ เราไปโชว์เกมกันก่อน สมมติมาดูเกม Tekken เหรอ ถอย นะครับ เกมบอยเอาทดลอง PS 0แล้วกันนะครับ เพราะเราต้องการอยากจะให้เห็น Mega Man นะครับ ไม่กันดั้มดีกว่ากันดั้ม Mega Man ก็ได้ โอเค อันนี้คือโหลดติดนะครับ แต่เดี๋ยวพอกดเข้าเกมรู้สึกไอ้ปุ่มพวกนี้มันหายไปนะ หายไปเนี่ย มายัง โอเค เข้ายากนะ save โนตาดะเย่ ทำไมเข้าเกมยากจังอะ Begin game anyway yes โอเค นะครับ smooth เลยนะครับ มีบางคลิปของโมโนนะครับ โมโนจะทำให้เห็นว่า เกมอะไรบ้างที่เล่นเหมาะครับนี่ชัดมากเลยดูดิ โอ้อย่างชัดก็บอก <coughs> นะครับ PSP โอเค เพราะ PSP เกมมันไม่ใช่ wide screen อยู่แล้วนะครับ Get start โอเค start normal โอเค <coughs> ประมาณนี้ นะครับ เข้าไปเล่นเกมไม่ได้นะ เพราะว่ามือจับกล้องไว้ตัวหนึ่ง <laughs> ก็แนะนำไหมก็โอเคนะครับ ถ้าอยากได้ตัวท็อปก็ต้องตัวนี้นะครับ RG 4 4เท่าไหร่วะ ลืมอีกแล้ว 405 นะครับ RG 405 นะครับ จริงๆ ตัวนี้จอใหญ่กว่านะ RG 5 5 เท่าไหร่เนี่ย 552 นะครับ แต่ว่าหนักอึ้งเลย หน้าตาคล้ายๆกันเลย นะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นจอใหญ่ แล้วก็รุ่นนี้น่าจะไม่ใช่ทัชสกรีนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ว่าทำไมจอเป็นรอย โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ให้เห็นว่าเกมรันได้ กดออกยากมาก เพราะว่า กดสองข้างสองปุ่มแล้วไม่ออกรู้สึกว่าจะต้องมากดรีเซ็ต ต้องมากดรีเซ็ตนะครับตอนแรกว่าจะเปิดเกมกันดั้มให้ดูด้วย อันนี้ภาพสวยเลย โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณนะครับ ตอนนี้รีวิวรัวๆ ยังใส่เสื้อตัวเดิมอยู่เลยนะเนี่ย <coughs> การ์ตูน เหมือนดูการ์ตูนเลยอะไม่เหมือนของเพย์หนึ่งนะ ภาพเพย์หนึ่งจะแตกๆนะ ตัว title นะอันนี้ภาพจะสวยงามมากนะครับ กดเข้าไปเลยได้ไหม รู้สึกว่าตัวข้างในมันจะเป็นสามมิตินะ warning warning load นะครับ ทำไมไม่เข้าเกมอ่ะ อ๋อ นี่ไงกดออกแบบนี้ โอเค เข้าใจแล้ว นี่ไง เป็นสามมิติเลย
X. This new Maverick, its pattern is very unusual.
โอ้ ย คุยเยอะจังเนี่ย เพลงขึ้นยัง มาแล้ว เอ๊ะ นี่มัน slow หรือเปล่าไม่รู้นะ เออ รู้ว่า ไม่ slow นะยิงก็โอเคนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณครับ 9 นาทีกว่า เดี๋ยวจะเกิน 10 นาที คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับแต่เดี๋ยวจะมารีวิวเครื่อง ยังมีอีกหลายเครื่อง ต้องรัวๆ ยังมีโยมินิ ตัวใหม่นะครับ ก็ยังไม่ได้รีวิวเลย คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ให้ดูข้างหลังเครื่อง จะได้มีภาพอีกช็อตหนึ่งนะครับ 405M ครับ